หลักฐานเด็ดผลเอ็กซเรย์หัวใจและปอดนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจส่งเวชระเบียนทักษิณให้ราชทัณฑ์เผยข้อมูลให้ไปขอผู้อำนวยการได้จากที่หลายองค์กรค่ะมีการยื่นตรวจสอบอาการป่วยของนายทักษิณทั้งแพทย์ข้าราชการเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและกรมราชทัณฑ์ว่าเอื้อประโยชน์ให้กันหรือไม่โดยเฉพาะค่ะการอ้างอาการป่วยที่รุนแรงอย่างโรคหัวใจทั้งนี้ทีมข่าว The Truth ค่ะอยากจะชวนให้ไปร่วมติดตามตรวจสอบโดยจะพาย้อนไปค่ะเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้มีการเผยแพร่เอกสารชี้แจงโดยนายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่าเมื่อเวลา 23:59 น.ของวันที่ 22 สิงหาคมพัสดีเวรได้มีการรายงานนายทักษิณชินวัตรซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแดน 7 อยู่ระหว่างการกักโรคมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอกวัดความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำโดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือโรคหัวใจเนื่องจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพแพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่จะส่งผลต่อชีวิตเห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวทางปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อชีวิตจะมีการส่งตัวรักษาให้ทันท่วงทีหลังจากนั้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะก็ได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็ได้รับตัวไว้เพื่อทำการบำบัดรักษาเมื่อเวลาเที่ยงคืน 20 นาทีของวันที่ 23 สิงหาคม 2566 โดยเรือนจำค่ะได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมตามระเบียบขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์ 25 สิงหาคม 2566 พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็มีการเปิดเผยถึงการรับการรักษาตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยบอกว่าผู้ป่วยรายนี้เราไม่ได้มีการร้องขอไปแต่ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้มีการร้องขอส่งมาแบบด่วนขณะนี้นายทักษิณยังมีอาการไอและก็หอบอยู่จากผลเอ็กซเรย์แพทย์ทางหัวใจและปอดเขาก็ยังเป็นห่วงอยู่ส่วนจะรักษานานเท่าใดตอบไม่ได้สมมุติผมดูเคสผ่าตัดสมองแต่ถ้าเคสนี้เป็นเคสผ่าตัดหัวใจผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเป็นจริยธรรมทางการแพทย์เป็นจรรยาบรรณทางการแพทย์ตัวหมอที่เขาถูกร้องขอเขาก็อาจไม่สบายใจเมื่อถามว่ารู้สึกกดดันหรือไม่ที่หลายฝ่ายพยายามจะให้เปิดเผยการรักษา พลตำรวจโทโสพลรัตน์ก็กล่าวว่าการเปิดเผยรายละเอียดในการรักษาแพทย์ไม่สามารถเปิดเผยได้การที่จะเปิดเผยได้บางส่วนต้องขออนุญาตผู้ป่วยและญาติถ้าไม่ได้รับอนุญาตเราเปิดไม่ได้แต่รายละเอียดจะส่งไปที่ผู้อำนวยการราชทัณฑ์ถ้าอยากได้ข้อมูลให้ไปขอผู้อำนวยการราชทัณฑ์ส่วนเรื่องของทางการเมืองเราไม่เกี่ยวการเยี่ยมเป็นเรื่องของราชทัณฑ์อย่างเดียวแพทย์ใหญ่หรือหมอทุกคนหรือว่าหมอเจ้าของไข้ไม่มีสิทธิ์เอาใครไปเยี่ยมถ้าเป็นการรักษาผมจะรายงานไปที่กรมราชทัณฑ์เพราะราชทัณฑ์ต้องรับทราบเรารักษาอะไรไปบ้างอย่างไรก็ตามค่ะปัจจุบันพลตำรวจโทโสพลรัตน์ก็ได้เลื่อนตำแหน่งค่ะเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วโดยพลตำรวจโททวีสินเวชวิทานายแพทย์สบ8ก็มีการเข้ามารับตำแหน่งนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแทนตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2566 เบื้องลึกทักษิณกลับติดคุก 8 ปี ปปช.รุกกุม CCTV รูป 2,160 ภาพมัดเตือนคนดิ้นล็อกหลักฐานฟันเการูดมาตรา 157 ยันมาตรา 149 ซึ่งก็ใกล้เข้ามาเต็มทีนะคะกับการตรวจสอบกรณีโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ว่ามีการเอื้อประโยชน์ต่อทักษิณชินวัตรหรือไม่โดยในขณะนี้ค่ะทั้งปปช.และก็แพทยสภากำลังรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆซึ่งก็ต้องจับตากันว่าผลสอบจะออกมาเป็นอย่างไรทั้งนี้ทีมข่าว The Truth ค่ะก็ได้มีการเปิดประเด็นจำนวนภาพ 2,160 ภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะต้องมีการถ่ายผู้ป่วยนั่นก็คือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีขณะนอนรักษาอาการทุก 2 ชั่วโมงเพื่อที่จะส่งให้กับผู้บังคับบัญชาล่าสุดค่ะเพจ Facebook จตุพรพรหมพันธ์ได้มีการโพสต์คลิปรายการพร้อมกับข้อความเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาว่านายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live ซึ่งก็มีบางช่วงที่สำคัญว่านายทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานอภัยโทษถือว่าเป็นสิ่งปกติของนักโทษทุกคนที่ตั้งความหวังไว้แต่หากมองเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ย่อมมีเรื่องที่ไม่ดีซุกซ่อนอยู่ด้วยสำหรับเรื่องไม่ดีที่1นายจตุพรกล่าวว่าเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ทำหนังสือขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจึงแสดงถึงกล้องวงจรปิดที่เคยกล่าวอ้างว่าเสียทั้งโรงพยาบาลนั้นคงไม่เสียจริงดังนั้นใครคิดว่ากลุ่มสภาพเหนือคนอื่นได้คงต้องรอความจริงถัดจากนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ไม่เพียงเท่านั้นปปช.ยังขยับรุกขอภาพที่บันทึกไว้ทุก 2 ชั่วโมงในช่วงเวลา 180 วัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มีการเฝ้านักโทษป่วยวิกฤตที่โรงพยาบาลตำรวจ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ใครคิดว่าเป็นข่าวดีจากการพ้นโทษแล้ว คงเป็นเรื่องร้ายที่กำลังก่อขึ้นตามมา ผมเชื่อว่าภาพต่างๆ ก็คือภาพที่ทักษิณป่วยรักษาที่ชั้น 14 คงมีอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งเรื่องราวต่างๆของใครพยายามที่จะดิ้นรนไปล็อกภาพกว่า 2,000 กว่าภาพ ทุกอย่างมันคือการมัดอย่างเสร็จสรรพ นายจตุพรกล่าวเน้นย้ำและก็ยังบอกอีกว่ายังมีผลลัพธ์ของแพทยสภาสอบสวนแพทย์ 4 คนจากโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ข้อหาผิดจรรยาบรรณแพทย์อย่างร้ายแรง ถ้าระบุเป็นการช่วยเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษโดยไม่ได้ป่วยจริงตามที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ส่งเรื่องถึงปปช.แล้ว เรื่องนี้ย่อมเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญยิ่งอีกเช่นกัน ถ้ากล้องวงจรปิดไม่เสียภาพทั้งหมดยังอยู่ครบ และแพทยสภาตรวจสอบพบนักโทษไม่ได้ป่วยจริง แต่มีการช่วยเหลือเอื้อประโยชน์กัน สิ่งนี้จะทำให้ข้าราชการที่เกี่ยวข้องค่ะต้องโดนคดีอาญามาตรา 157 ส่วนผู้สนับสนุนต้องคดีมาตรา 149 นายจตุพรมีการย้ำว่าหากข่าวร้ายถูกพิสูจน์พบว่าเป็นความผิดจริง แสดงถึงนักโทษไม่ได้ติดคุก เท่ากับขัดพระบรมราชโองการ ดังนั้นย่อมไม่มีผลต่อการได้รับอภัยโทษ อีกทั้งยังลามไปถึงข้อหาถวายฎีกาเป็นเท็จ จึงต้องกลับเข้าไปสู่สถานะเดิมคือเป็นนักโทษที่มีคดีติดคุก 8 ปี ต้องจำคุกกันจริง นำซ้ำจะต้องเจอกับคดีมาตรา 112 ซ้ำอีก คาดว่าเวลาอีก 2-3 เดือนถัดจากนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ข่าวร้ายได้ตามมาเอาคืน สถานการณ์ข่าวดีที่มีแต่ง่ายดายทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีอะไรเบ็ดเสร็จ ผมคิดว่าข่าวร้ายอย่างช้าเดือนพฤศจิกายนน่าจะยุติ ได้รับรู้ผลการตรวจสอบทุกกรณีของทักษิณอย่างเบ็ดเสร็จ อย่างไรก็ตามค่ะ นายจตุพรยังมีการกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า ข่าวดีที่สะท้อนตระกูลชินวัตรมีแต่ได้กับได้ ตั้งแต่นายทักษิณเข้าประเทศ ดูเสมือนทุกอย่างเรียบง่ายอย่างฉับพลันทันด่วน แต่ทุกเรื่องล้วนซุกซ่อนปัญหาไว้หมด จนทำให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองชนะตลอดเวลา ซึ่งความเป็นจริงแล้วคือการนับเวลาถอยหลัง ปัญหากรรมทักษิณไม่เกินพฤศจิกายนนี้ ส่วนนายกอุ๊งอิ๊งอย่างช้าจะจบลงในเดือนมกราคมปีหน้า โดยเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวอะไรกับผม เพียงแต่ผมนำเรื่องราวมาบอกให้เตรียมวางแผนรับมือ และนำข่าวดีของประชาชนที่มีความอึดอัดมาเล่าให้ฟังเท่านั้น อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับผลสอบของแพทยสภาก่อนหน้านี้นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการยื่นเลขาธิการแพทยสภา เรื่องของหลักจริยธรรมตรวจสอบแพทย์เอื้อประโยชน์ช่วยนายทักษิณซึ่งจะครบกำหนดของการสอบของคณะกรรมการแพทยสภาในวันที่ 21 สิงหาคมนี้